ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวันช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้าสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและ dealer ติดต่อมาที่โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง แปด แปด เก้า หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไมค์ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาที่ภูลังกานะครับมาเก็บสมุนไพรแล้วก็ขับรถผ่านมาพอดีคุณผู้ชมครับต้นอยู่ข้างบนผมนี้ไม่เคยเห็นสักทีนะครับแต่วันนี้พอดีถามชาวบ้านที่เขาขับรถผ่านมานะครับผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลยรู้ว่าเขาคือต้นแคร้าวนะครับหรือว่าแคหัวหมูครับผมดอกสวยงามมากๆเลยตอนแรกนึกว่าเป็นจำพวกต้นดอกจานนะครับเพราะว่าใบคล้ายๆกันเลยแต่ไม่ใช่นะครับพอมาดูดอกแล้วเป็นดอกแคนะครับคุณผู้ชมเหมือนดอกแคป่าเลยเขาเรียกว่าแคหัวหมูหรือว่าแคร้าวนะครับเปลือกต้นของเขานะครับสามารถเอาไปต้มดื่มแก้โรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับแล้วก็ดอกของเขาเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ดอกของเขาดอกอ่อนผลอ่อนแล้วก็ยอดอ่อนนะครับสามารถเอาไปลวกกินไปต้มกินนะครับจะมีรสขมนิดนึงอร่อยมากเลยครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าเอาไปตำกับน้ำพริกก็ได้เดี๋ยวผมจะพาดูลักษณะต้นเขานะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมแคร้าวหรือว่าแคหัวหมูนะครับดอกของเขาที่ให้ชมเมื่อกี้สามารถเอาไปทำน้ำพริกได้นะครับคุณผู้ชมตำน้ำพริกใส่แล้วก็เอามาห่อใส่ดอกนะครับเอามาห่อใส่ดอกปุ๊บแล้วก็เอาไปย่างไฟให้สุกจะมีรสขมเล็กน้อยแต่ว่าอร่อยมากๆครับคุณผู้ชมใครที่เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับสามารถเอาเปลือกต้นนี่แหละครับเอาไปใช้ได้เลยครับผมเปลือกต้นนะครับคุณผู้ชมเอาไปต้มดื่มนะครับสามารถเอาไปต้มดื่มได้แก้โรคอัมพฤกษ์ได้ครับผมและชื่อเรียกของเขาก็มีหลายชื่อมากๆเลยนะครับหรือถ้าท่านใดที่ดูคลิปอยู่นะครับชมคลิปอยู่สามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับว่าแถวที่ตัวเองอยู่เรียกว่าอะไรนะครับบางท้องที่ก็เรียกว่าแคหมูแคพุงหมูแคหัวหมูแคปุ๋มหมูแคขอนแคหางต่างแคหางค่างแคอาวคุยแควหรือแคหมากลิ่มนะครับแต่ที่นครพนมจะเรียกว่าต้นแคร้าวนะครับลักษณะใบคล้ายๆดอกจานเลยนะคล้ายๆกันเลยตอนแรกกับพี่ติ๊กพากันงงว่าเอ๊ะมันใช่ดอกจานหรือเปล่าที่จริงไม่ใช่นะครับเป็นแคร้าวครับผมดูนะครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้ดูตรงปลายยอดสวยงามมากๆครับถ้าเราไม่สังเกตดอกที่เขาหล่นนะครับเราแทบจะไม่รู้เลยจะมองคิดไปทางต้นดอกจานไปเลยนะครับหรือว่าทองกวาวไปเลยแต่พอมาดูดอกแล้วมันเหมือนดอกแคป่าแคนาที่เราเก็บครับ คล้ายๆกันสรรพคุณทางด้านสมุนไพรก็แค่นี่นะครับใช้เปลือกต้นแก้โรคอัมพฤกษ์ได้แต่ถ้าเอาไปกินนะครับใครอยากเสนอเมนูอะไรลองเสนอมานะครับว่าเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างมาดูลักษณะดอกเพราะว่าถ้าเราไปป่าไปเดินป่าถ้าไม่สังเกตดอกดีๆเราก็จะไม่รู้นะครับลักษณะคล้ายๆดอกแคนาเลยคุณผู้ชมแต่สีของเขาจะออกสีเหลืองนะครับแล้วก็สีน้ำตาลบริเวณขอบเขาบอกว่าให้เราตำน้ำพริกแล้วก็เอาหัวหอมใส่เข้าไปนะครับหั่นหัวหอมเป็นชิ้นเข้าไปเอาไปในดอกเนี่ยครับเอาเกสรออกมาแล้วก็เอาไปย่างไฟให้สุกครับหรือว่าบางพื้นที่ก็ใช้ผลอ่อนของเขาเอาไปย่างไฟแล้วก็ขูดออกคล้ายๆเรากินต้นเพกานะครับตัวลูกเพกาอ่อนที่เรากินเนาะผลเพกาอ่อนคล้ายๆกันทำคล้ายๆกันครับแต่ลูกแคหัวหมูมันจะเป็นกลมๆนะครับเป็นแบนๆชาวบ้านเรียกแบบนั้นนะผมยังไม่เคยเห็นเลยเอาไว้ถ้ามีโอกาสอีกรอบหนึ่งเรามาภูลังกาเดี๋ยวเราจะแวะมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าลักษณะของลูกของเขามันเป็นยังไงตอนนี้เรามีแค่ดอกให้ชมนะครับถือว่าวันนี้โชคดีได้เจอสมุนไพรใหม่อีกชนิดหนึ่งที่เรายังไม่เคยเห็นสักทีเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับแคร้าวหรือว่าแคหัวหมูของเรานะครับถ้าทางภาคกลางก็จะเรียกว่าแคหัวหมูครับอันนี้เราก็จะเก็บกลับบ้านไปด้วยเอาไปลองชิมดูนะครับเพราะว่าดอกแคป่ามันอร่อยมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะจะมีกลิ่นหอมยิ่งตัวนี้นะครับเขาบอกว่าจะมีรสขมเล็กน้อยก็จะไปทดลองดูแล้วกันว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะครับก่อนจากกันฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนนะครับกับแคหัวหมูกับแคร้าวของเราครับสวัสดีครับ